อ่านี่นะทุกคนนี่คือเบื้องหลังการตัดต่อ แต่ว่ามันอาจจะไม่มีเสียง ก็เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงท้ายคลิปแล้วกันว่ามันเป็นยังไงตั้งแต่ท่อนแรกเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันเป็นยังไงแต่อ่ะเดี๋ยวผมให้ฟังตอนนี้เลยดีกว่า แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ต้นคลิปแล้ว ผมจะให้ฟังตั้งแต่ตอนต้นคลิปเลยนะ ต้นคลิปที่ดูเมื่อกี้โอเคนะทุกคน ก็บ๊ายบายนะทุกคนกดไลค์ให้ด้วยสวัสดีทุกคนวันนี้ไม่รู้จะมาทำอะไรดี ฮ่าไม่รู้จะมายิงปืนเล่นหรือเปล่า มาดูกัน อืม นะดูซิข้างหน้ามันจะเป็นเครื่องตีหัวใจเดี๋ยว อืมเคยเห็นใน YouTube อยู่นะเขาทำแบบนี้ใช่ไหม เขาเอาปืนไปยิงใช่ไหมไหนลองยิงดูดิ ไหนจะได้ได้ป่าไหนดูซิ ชิกชิกอืมไหนดูซิปัง โอ้ใช้ได้จริงมันเข้าเลย แต่มันเป็นลูกปืนที่ฉันถืออยู่ เออช่างมันเถอะยังไงมันก็หล่อเท่เหลท่ออยู่ดีไปบ่าย see you again กดไลค์กดแชร์ด้วย